สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปิดคลิปมากับพี่ออสตินนะคะ อันนี้ที่ยังเห็นเขาทุกหมาทุกตัว <laughs> น้องหมาทุกตัวของเราที่ยังมอมๆ เพราะว่ายังไม่อาบน้ำให้น้องนะคะ น่าจะอาบช่วงวันหยุดของเราที่เราลางานได้เนาะ น่าจะช่วงวันที่ 26 20 ใช่หรือเปล่านะ วันที่เท่าไหร่อ่ะ ใช่ค่ะทุกคน 25 26 27 นะคะ เราลางานได้นะ เดี๋ยวก็จะทุกคนจะได้เห็นแบบ ตอนนี้ดูมอมๆ ทนดูมอมๆกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย ก็น่าจะได้ถ่ายคลิปใหม่ๆให้ดู ก็คือน้องหมาก็คือจะตัวแบบขาววิ้งกันแล้วนะคะ ที่เราซื้อแชมพูมา เดี๋ยวจะมารีวิวการอาบน้ำการเป่าขนให้ดูด้วยนะคะ อันนี้พี่เชาเชานะคะ ที่เห็นมานั่งรอเรียบร้อยก็คือ น้องมาคอยมาขอกินขนมอยู่นะคะ อันนี้ของใครอ่ะ อันนี้ของใครอ่ะ นั่งลงก่อนนะ นั่งลงก่อนสิ นั่งลงก่อน นั่งลง พี่เชา นั่งลงยัง นั่งลงก่อนเร็ว นั่งลงก่อนเร็ว ฟันยื่นมาหากล้องแล้วนี่ เร็ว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 อ่ะ อ่ะ นั่งลงก่อนเร็ว นั่งลงเร็ว นั่งลง ยายเชานั่งลงก่อน นั่งลงก่อน เป็นเด็กดีหรือยัง หืม ดูพี่ออสติน พี่ออสตินก็คือนอนนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราถอยตัวเอง ก็คือให้น้องถอยน้องไม่ถอยนะคะ ก็คือมีความดันดึงดันจะมาหา หนูนั่งสิ แม่จะได้ถ่ายพี่ลูซี่ได้ เนี่ย แม่จะได้ถ่ายป้าจิ๋วด้วย พวกเธอนั่งกันก่อนสิ สามแฝดอ่ะ นี่ ทำยังไง นั่งลงลูซี่ เกินเบอร์มากเลยลูซี่นี่ ฮะ เกินลูกๆมากเลยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราย้ายตัวเองก่อน เนี่ยน้อง อะ หนูนั่งได้ไหมลูก เนี่ย ก็คือจะชั่งน้ำหนักเหรอคะ เนี่ยดูพี่จิ๋วเขานั่งก่อน ลูซี่นั่งลง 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 เนี่ยดูพี่เชาสิ หิวแล้วอ่ะ ทุกคนไม่ต้องดราม่านะคะ ที่เห็นเราป้อนขนมเนี่ย คือเราไม่ได้ป้อนน้องทุกวันเนาะ แค่แบบเอามาถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้เก็บไว้ดูแบบเป็นความทรงจำ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบน้องหมาเขาอายุไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้นแบบ เราจะถ่ายแบบเป็น memory ของเราเก็บไว้ดูนะคะ เป็น ดูซี่หนูได้ยัง ขอมือแม่ยัง ฮะ ขอมือแม่แม่ยัง ขอมือแม่แม่ยังคะ ขอมือโอ้ยน้ำลายไหลแล้วเออ เออ เอามา เดี๋ยวเราไปให้ตัวอื่นบ้างนะคะ แฮ เด็กคนนี้ก็คือไม่เนี่ยนี่มอมสุดแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าน้องน้ำลายยืด เออ เออ มาหาพี่ออสติน ไปหาพี่ออสตินมั่งดีกว่า ออสติน ออสตินฮะ พี่ออสตินฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แน่ ต่อหน้าต่อตาแม่ๆเลย นี่ของลูกหมู เดี๋ยวหนูคอแม่ก่อนหนูคอแม่ก่อน อ่ะยายฮันนี่อ่ะอันนี้อ่ะ อ่ะมานี่ฮันนั่งมานี่ ฮันนั่งลงตรงนี้ก่อน มานั่งลง วุ่นวาย วุ่นวายมากค่ะ เอ๊ะ แล้วไปทำอะไรมาหน้ามอม นี่เนี่ย นั่งลง อย่าขึ้นเตียงนะ ตีนะคะ น่ะ อย่าง่ำตัวอื่นนะ ยายตีนะลูก ลูซี่นั่งลงยัง นี่ ซี่นั่งลงก่อนค่ะ ลูซี่ ฮันฮันนั่งลง ฮันนั่งลง ฮันนั่งลง ตัวนี้ก็คือแสบสุดในบ้านนะคะ ถ้าสังเกตจากหลายๆคลิปก็คือแบบ สุดติ่ง แล้วหูหายไปไหนข้างนึงทุกคนดู ไม่รู้ไปมุดอะไร หน้าตาเปื้อนไปหมด อ่ะ นี่คือโซนแม่ลูกนะคะ มันน่ารักอ่ะ นี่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 อ่ะ นี่ นี่นี่ นี่นี่ อ่ะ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 โอ้จ้าจ้า รู้แล้วจ้า อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดคลิปเร็วๆนี้ เพราะว่าเราอยากถ่ายภาพนิ่งน้องๆไว้บ้างนะคะ อ่ะนี่อ่ะ อ่ะยายชาวอายายชาวหนึ่ง แม่หมูหนึ่ง พี่จิ๋วนั่งลงยัง นั่งลงก่อน นั่งลง รู้เรื่อง อ่ะหนูอยากกินหนูก็ออกมาสิ มุดออกมาแต่จมูกอะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย